เพราะว่าเจ้าเสื้อจะยิ้มเหรอ
ซื้ออย่างบ้านเป็นซื้ออย่างกันนะ
ชื่ออาร์มครับ
อาร์มแอน
น้ำค่ะ
น้ำอาม
อาร์มกับน้ำ
น้ำอามอามเอ็
ว่างไปอยู่กระเป๋านะ
มันหนองหวายนะมันโดนสมบูรณ์
ขอน้ำกันค่ะ
นนสมบูรณ์ครับ
มันโดนสมบูรณ์คือ คือมัน
แม่น้องน้ำ
โอ้
หุ้ม
กล้องคือสัตว์กล้องคือเกลือที่อันนี้นะ
หุ้มไหม
ข้าวด้วยกัน
ไหมมัน
มันละบง
มันโนนบ่
มันมัน
บ้านบ้านบ้านโดนสมบูรณ์
มันสมบูรณ์
ใหม่นะมันเอา
ยายดูอันยายดูมันสูง
ลานบ้านเนี่ย
เมื่อก่อนมันยังเป็นกับบุญชีธาระเบียบ
เป็นน้องแม่บ้าน
เมื่อคืนนี่ปฐมอยู่บ้าน
พี่การโทษบอกพี่ใส่
อยู่อันบุญบ้านนะเมื่อคืน
โอ้เขาบอกไปอยู่บักชานบอกไปอยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีหนึ่งพันนะหนึ่งพันสองพันสามพันสี่พันห้าพัน
ย่าขออนุญาตกินข้าวนะคะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พี่ๆ แล้วก็อย่าลืมสัมบัติสำหรับ
ก่อนนะคะพอกัน
บัตร อี พีห้า
ไล่นาค่ะเพราะว่ามื้อนี้ก็เพิ่งเพิ่งสิไล่ไม่
ได้เลยค่ะ
ก็นี่นะ
ไปดวงขายบัตรไป
ยายนวลขายบัตรแน่ค่ะยายนวล
มือเด้อเขามาแม่ก็สิไปคือกันล่ะ
ขอบคุณ
เออเอามาไปยาย
คอมเมนต์แล้ว
เอฟ ซี น้องนวล เอฟ ซี น้องนวลเยอะมาก
ขอจบไลฟ์แล้ว
เอฟ ซี น้องนวลเยอะมาก
กำลังหาลองเพลงนี้
เอาพี่อุ้ยลงกดเลื่อนหน่อย
เอา
บ๊ายบายค่ะล่ะ
ป้า
ขอบคุณค่ะ
แชร์ให้แล้วค่ะ
แชร์แล้วค่ะ
ใช่ไหม
ยายนวลน่ารักกับลูกกับหลานเหรอ
แล้วก็แชร์ไปด้วยนะ
ไปกินน้ำลูกหลานเดียวยำก็ก็
สแตมหน้าเหมือนยายนวลมากค่ะใช่ไหมสแตมหน้าเหมือนยายนวล
ล่าสุด
โอ้
ชอบดูน้องนวลโตเกียวมิวสิกเนี่ย
เออต้องออกเพลงแล้วค่ะ
จ้า
เอฟ ซี ไลฟ์ปะเนี่ย
เอฟ ซี เด็กๆยังไม่ตื่นนะคะพี่พี่
ช่องช่องเมโนคนดูร้อยเก้าสิบสี่ช่องยายนวลคนดูเก้าร้อย
เก้าร้อย
เอาสิเอาสิใครดังกว่า
สวัสดีค่ะ
ก็ยอดเยอะกูหรอก
เอาสิเอาสิใครดูเยอะกว่าเอาสิ
โอ้ของฉันดูดูไปเฉยหรอก
เออ
น้องนวลขึ้นเวทีไหม
ขึ้น
ป้าสุดตาคนดูกว่าพันน้อง
จ้า
นวล
ขึ้นให้อยู่
กระดาษทิชชู่ใส่มือ
อย่าลืมนะคะบัตร อี พี ห้า พรุ่งนี้แล้ว จิ้มที่ลิงก์ได้เลยนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้น น้องนวลร้องหมอลำให้ฟังด้วยค่ะ
ยังว่าท่านฝึกค่ะ
น้องนวลจะฝึกน้องนวลจะฝึกวันนี้
ว่าท่านหัดว่าท่านสอน
เอาซื้อมันบึง
สองมือแรก
แม่เขียนก่อนให้ไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยความจำบ่มีแล้วเลย
แม่เขียนกันเล่าไงเอาก่อนเอาก่อนสั้นๆจะมาที่หนึ่ง
ทำกันไหมแม่เนาะ
แบบหน้าที่หนึ่งขืนเวทีอัน
แม่
ฉ่ำ
จังหาว่ากันไหม
ให้ไปให้ เอฟ ซี ฟัง
เอา
เขียนให้
เอฟ ซี น้องนวลโตเกียวมิวสิคค่ะ อยากฟังหมอลำก่อน เข้าไปรอในกลุ่มแล้ว
โอ้แล้วนอนถึงไหมแม่
สวัสดีจ้าน้องนวลสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ
น่าจะเอาไปนี่คุณแล้ววัน
วันนี้ทานข้าวกับ
เอาจานเจ้าของ
เอ่อ คุณยายนวลค่ะ
เมื่อคืนมีพ่นบนบ่
ให้ย่าน้องคอปเตอร์ลำกลอนมาสั่น
เมื่อคืนมีพ่นบ่
อืม
หมอนเมื่อคืนนะ
งานน้องคอปเตอร์สถานะลำขอนแก่น
อร่อยมาก
ถนัดลำขอนแก่นค่ะ
อันนี้ต้ม อันนี้ต้มก็ได้ คันมีอิ่มกับไข่อีอันอิ่มน้ำกับสีคือเก่า
น้องนวลคนสวย
สวยจริงๆ
สวยจริงๆ
ขอบคุณน้องลั่น
พี่อามไก่ค่ะ
แต่สิว่าบ่เห็นได้นี่
เนี่ยเมีย
เอาออกหนูหนูว่าจะขอจาน
อันนี้นี่เขาออกกันได้เลยลูกเนี่ยเขาออกจากนี่เลยนี่
อืมขยะเอาลงก็ได้
เนี่ย เอานี่อันนี้เอาไปทางคนลูก
เอาไปทางโน้น
พ่อไม่คนละลูกละ อืมพ่อไปทางคน
เอาทำไมไม่กินเนี่ย
อืมไก่ หมูปิ้งหมูหยัง
เออไปทางคนลูก พ่อเขาหากันบัดนี้
ไม่กินนี่เขาก็มาให้โอ้แม่แม่เอ็มซื้อมาแล้ว
โอสวา
กินด้วยกัน
บอหนูไม่ได้ซื้อแม่
แล้วซื้อมาให้กินของเขาดิ
คุณยายน้องนวลแซ่บบ่ลูก
มีน้องอะนะน้องฝรั่ง
อันนี้ของใครนี่
แซ่บค่ะ
น้องฝรั่ง
อันนั้นของแพง
อันนั้นของอันนั้นอันนี้น้องฝรั่งน้องฝรั่ง
คนซื้อมาเจ๊
เอาอยากกิน
ข้าวเหนียวเหลือปะ
เออเหลือ
เหลือค่ะ
เหลืออยู่ค่ะแม่
อันนี้เหลือ
เอาเบอร์ย้ายนั่งนั่งแล้วเขาจะมาเบอร์เอาเบอร์
มีแล้วเยอะไป
อย่าเปื้อมขายก่อนนี่คนเบิ่งตั้งพันหนึ่งพูดนะ
เพิ่นอยากกินหมากเจ้าเพิ่นอยากกินหมาก
อย่าเปิมย้ำขายบัตรซ้อยก่อน
เอาข้าว
เนี่ย
เพิ่นอยากกินหมาก
เราต้องเราต้องช่วย
ช่วยกัน
บอสบิ๊กไป
กันตอนนี้
ขายบัตร
ไหนวันนี้บอสไปเอ่อ
ไปวางลิงก์ใน YouTube ให้หน่อย
ว่าอ่ะมันมันวาง
รับเชิญที่กรุงเทพนะคะตอนเย็น
ได้
วางแค่เพจนี่แหละ เนี่ยวางแค่เพจกับพ่อเราเนี่ย
เพจมีปัญหาแล้วคอยก็ได้
ป้าดคนเบิงบหลุดเลย
ไม่ลดเลย เอฟ ซี น้องนวลกับน้องสแตม
ดาวนะ
ปังมาก
ดาวโตเกียวนะ
ดาวตัวเกียว
ดาวโตเกียวมิวสิกนะ
สวัสดีคนรวมทั้งสองช่องหนึ่งพันด้วยนะคะ
อุ้ยปลาช้อนให้หน่อย
พูดคุยได้นะคะคุณยายนวล
เอาข้างในเลยค่ะ
เอาเม็ดอันนั้นเหลือปะ
ชื่อใหม่เป็นคุณยายน้องนวลแบบคิ้วๆอ่ะสัน น่ารักมาก
ที่บ้านเขาก็เอิ้นน้องนวล
อืมน้องนวล
แอบรักน้องนวล
หมู่พวกนั่นน่ะ
แม่เพลงเพลงนี้เนาะ เพลงของไผ่ฮะ
เป็นไงสมจิต
เอฟซีคุณยายน้องนวลขอบคุณค่ะ
โอ้ไม่ต้องจิตสิ
อย่าลืมนะคะพี่ๆซื้อบัตร
เนี่ยขึ้นมาพันหนึ่งอีกแล้ว
อี พี ห้า นะคะ จิ้มที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย หรือว่าทักข้อความเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้เลยนะคะ
น่าลูก
นี่คือไม่เกี่ยว
อ๋อนี่ไงอุ้ยไอพี่เรียกว่าแวบออกไปซื้อตั๋วเพราะคุณยายนวลนะคะ
ว้
โอ้
นั นั่นเลยนะเนี่ย
ว
สุดยอดค่ะสุด
ขอบคุณหน่อยยายนวลขอบคุณ
ขอบคุณค่
ยอด
หน่อย
ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณเอ
เอาเขาเนี่ย
แม่ต้องขอบคุณไม่ที่นี่แบบไม่แบบไม่พัชรีที่นี่
อ เขาเขาบอกว่าออกไปซื้อบัตรเพราะน้องนวลเลยนะนี่เขา
ขอบคุณค่ะ
อืม
บอก
น่ารักมาก
ปังมาก
ปูสาดแล้วเด้อ
มาเลี้ยงมืออื่นนี่ก็ยายนวลก็จะแจมแต่งตัวนะคะทาลิปสติกนะคะ
อืมแซม
ใครใครอยากรู้ว่ายายนวลเป็นอะไรรอติดตาม อี พี ห้าเหรอ
พรุ่งนี้ยายนวลขึ้นเวทีค่ะ
รอติดตาม อี พี ห้าเลยดูดูยายนวลสิ
ยายนวลต้องทำเพื่อหลานนะ
อยากซื้อหมากไปฝากคุณยายน้องนวล
เอื้อนดีแต่คุณยายน้องนวล
แต่ว่าสิยิ้มมาดอกบ่หัวหรอก
เอาซ่อมบ่อุ้ยไม่มีซ่อมเหรอ
ไม่มี
เอา
ไม่มีค่ะ
เอาเหมือนเอามาแล้วนะคะ
เอามาอย่างเงี้ยเอามาเนี่ย
สอนให้มั้ง
ใช่ค่ะมันอัน
ซ่อมเอาจุตะกร้า
เดี๋ยวเราหาให้ก่อนแป๊บนึงเอาอยู่นี่อยู่นี่
มีเด้ อย่าลืมนะคะโตเกียวมิวสิก live stream อี พี ห้า ซื้อบัตรได้แล้วนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นจิ้มที่ลิงก์ด้านล่างหรือว่าจะทักข้อความเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้เลยนะค
กินเป็นแต่แซ่บเนี่ยเอาข้าวปุ้นไป
ส่วนนี้ไม่ได้ใส่เลยนี่
ะ
ข้าวปุ้นเอาไปกิน
เล็กน้อยนะเขากินดีเลยสิ
น้องนวลซื้อเพจ
นั่นละ
บ้านเริง
คือว่าเป็นโตเกียว
กิน
ท่อนติ
มิวสิก
จักเล่ามีบ้านไปไหม
อืม ไม่เลย
ไม่ร้านหง
ป๊าดขยับขึ้นมาหนึ่งพันอีกแล้วคนดูไม่ลดเลย
ลูกยายบวน
ของฉันน่ะ พันห้า
สวัสดีหนึ่งพันท่านด้วยครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซีน้องนวลด้วย
เออมืออื่นก็สิขึ้นเวทีคือเก่าละ
อื
อ่า
ม
ดีมากคุณย่าค่ะ
สิแต่งเป็นยัง
คุณยายน้องนวลต้องมีซิงเกิลรัวๆวะสัน เก็บเสื่อจากโคราชมาปูต่อที่ขอนแก่นแล้วไปรอที่ระยองช่วงนี้ทรงงานหนักมาก
เออ
ซื้อตั๋วแล้วค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะ
ตัวกับเบิ้งมันที่ดีๆนะบอกว่ามันที่ยัง
อย่าลืมนะคะซื้อตั๋วอย่าลืมดูเอ่อ
มันจะชีพหลาย บนจบปลอม
ดูชื่อบัญชีดีๆด้วยนะคะพี่ๆระวังมิจฉาชีพกันด้วยนะคะ
ไม่ให้เล่นหรอก ขอตั้ง
น้องนวลคือมาเลิศแท้ ฟังมากค่ะ
ดีมากเลย
เธอไม่สามารถชนะแม่ได้
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ
เป็นใครคะ แนะนำค่ะเป็นใครคนเข้ามาใหม่
สวัสดีค่ะน้องสแตมโตเกียวมิวสิคค่ะฝากเป็นกำลังใจเป็นลูกเป็นหลานอีกจักคนแน่เด้อค่ะ
อืม มีส่วนบอก
วันนี้มีซ้อมค่ะหกโมงเย็นกับพี่บิ๊กกี้
อืม
ซ้อมอยู่ไส
ย่วน โกดังค่ะ
ว่ามันคอนเสิร์ตเด้อ
ที่ทำ คุณยายน้องนวล ตั้งแต่คลิปที่ฟินแลนด์มาสั่น
ไม่เอาอะไรบ้าง นี่กินปลา
สวัสดีจ้า
กินปลา
อย่าลืมนะคะพี่ๆสำหรับบัตรโตเกียวมิวสิก live stream อี
เอาอีกว่าปะอีกว่า
พีห้า
ฮะ
นะคะ
เนี่ยไม่ได้กินเลย
ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบ
บ่เอาอีกบ่
นี่บ่
เก้า บาทเท่านั้นนะคะ
สามตัวไปแล้วเนาะ
จิ้มที่ลิงก์ด้านล่างหรือว่า
เอาเนี่ย มาหลด
ทักข้อความเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้เลยนะคะ ดูชื่อบัญชีดีๆด้วยนะคะ ระวังมิจฉาชีพกันด้วยนะ
เมียนระว่างเรื่องเจ้า